สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดจะพามาตะลุยกินที่สิงคโปร์นะครับว่า 2 วันนี้แอดกินอะไรไปบ้าง ต้องบอกนะครับว่ามีครบทั้งคาวหวานเลยนะครับทริปนี้จริงๆอ่ะตั้งใจมาดูคอนเสิร์ตนะ ซึ่งจะยาวนิดนึงนะครับแอดอยากมาลงรีวิวให้ดูนะเผื่อช่วงนี้ใครมาดูคอนเสิร์ตเหมือนกัน ซึ่งร้านที่แอดเอามารีวิวไม่ใช่ร้านทั้งหมดที่แอดกินในทริปนี้นะครับแต่เป็นร้านที่แอดอยากเอามาแนะนำที่ใช้ได้นะครับและน่าไปลองนะ ก่อนไปดูของกินนะครับมาดูบรรยากาศคอนเสิร์ตสักนิดนึง เป็นคอนเสิร์ต Taylor Swift นะครับแอดมาเป็นเพื่อนภรรยานะ ภรรยาอยากดูมากๆ ต้องบอกว่าเป็น 3 ชั่วโมงกว่าๆนะครับที่จัดเต็มมากเลยนะ ส่วนสถานที่จัดแอดว่าดีนะครับมีแอร์ด้วยนะไม่อบอ้าว มีอาหารและห้องน้ำแยกเป็นโซนๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าต้องแย่งกันมาก ส่วนขากลับคนเยอะนะครับ แล้ววันที่แอดไปเนี่ยฝนตกหนักเลยนะ อาจจะกลับลำบากนิดนึง ส่วนเรื่องการแสดงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดีมากๆอยู่แล้วนะ ทรงพลังสุดๆ แอดไปทั้งหมด 3 วันนะครับ วันดูคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยตอนเช้าแอดก็กลับเลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเลยดีกว่านะครับ แอดไปที่แรกนะ ไปที่LauPaSat มากินสเต๊ะนะครับ สเต๊ะที่เนี่ยอยู่ในถนนสเต๊ะนะ มีร้านสเต๊ะนี่คือเรียงยาวเป็น 10 ร้านเลย ส่วนแอดเลือกเป็นร้านที่ 8 นะครับ สั่งชุดเล็กมานะ มีไก่ 10 นะครับ เนื้อ 10 แล้วก็กุ้งอีก 6 จะเป็นโต๊ะเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ เราหาที่นั่งเองได้เลยนะ รสชาติจะออกหวานนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติเครื่องเทศนะ แอดชอบนะครับ อร่อยดี กินคู่กับน้ำจิ้มนะครับ กินเพลินๆเลยนะ ไก่กับเนื้ออร่อยดีนะครับ ส่วนกุ้งก็ตัวใหญ่นะ เนื้ออาจจะไม่ได้แน่นมากแต่ก็ใช้ได้ ซึ่งจุดนี้จะเป็น food center ด้วยนะครับ มีอาหารหลากหลายเลยนะ แอดเลยมาลองร้านนี้นะครับ เป็นตัวก๋วยเตี๋ยวผัด อารมณ์คล้ายๆกับผัดซีอิ๊วนะครับ แต่มีเส้นแบบรวมมาหลากหลายเลยนะ แล้วมีตัวหอยแครงด้วยนะทำมาจานค่อนข้างใหญ่นะครับ รสชาติใช้ได้นะ มาร้านต่อไปนะครับ ร้าน Song Fa นะ เป็นบักกุ๊ดเต๋นะครับ เห็นว่าได้มิชลินติดกันมา 7 ปีแล้วนะครับ ภรรยาแอดนี่สั่งมาเป็นเส้นหมี่นะ ส่วนแอดเนี่ยสั่งมาเป็นข้าวกินคู่กับอย่างอื่น สั่งมาเป็นตัวตับนะครับกระเพาะนะ แล้วก็ตัวซี่โครงหมู ซุปรสชาติหอมกลมกล่อมนะครับ ตัวซุปเนี่ยที่ร้านเขาจะมาเติมให้ตลอดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยซดได้เต็มที่เลยนะครับ จะมาเติมให้แบบร้อนๆเลยนะ หรือสามารถเรียกให้มาเติมก็ได้จ้า จริงๆร้านเนี้ยที่ไทยก็มีนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยแอดชอบที่นี่นะ แอดสั่งตัวไส้กับ 3 ชั้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านข้าวมันไก่กันต่อ ข้าวมันไก่ร้านนี้ใต้หนังเป็นวุ้นๆแบบนี้เลยนะครับ และเนื้อไก่คือนุ่มมากๆ ร้านนี้อยู่ที่ Maxwell food Centre นะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟ Maxwell นะ ร้านชื่อ Tian Tian นะครับ ยังไงถ้าใครมาดูชื่อร้านดีๆนะ แถวนี้มีป้ายคล้ายๆกันหลายร้านเลย และวันที่แอดไปคือคิวยาวมากๆเลยนะ แต่ร้านทำเร็วนะครับ ดังนั้นนะรอประมาณไม่ถึง 20 นาที แอดสั่งเป็นไก่ครึ่งตัวนะครับ แล้วก็ข้าวไก่ย่างอีก1จาน ที่ร้านเขาจะไม่ได้มีน้ำซุปให้นะครับ ไก่ครึ่งตัวเนี่ยอยู่จานละ 450 นะ ส่วนข้าวมันไก่เนี่ยอยู่ที่ 150 ภรรยาแอดกินข้าวไก่ย่างนะครับ เห็นว่าอร่อยดีนะ ส่วนแอดเนี่ยจัดคนเดียวเลยนะครับ ไก่ครึ่งตัว ตัวน้ำราดนะครับจะออกเค็มๆนัวๆกลมกล่อมนะไม่หวานเลี่ยน ส่วนหนังนี่นุ่มเด้งหนึบเลยนะครับแล้วใต้หนังเนี่ยจะเป็นวุ้นๆแบบนี้เลย ตัววุ้นก็จะไม่ได้มีรสชาติหรือกลิ่นอะไรเป็นพิเศษนะ ส่วนเนื้อไก่คือนุ่มมากๆเลยนะครับน้ำจิ้มเนี่ยก็จะออกเปรี้ยวเผ็ดบวกกับน้ำราดที่มีความเค็มนัวๆนะครับเข้ากันได้ดีนะใครที่รู้สึกว่าข้าวมันไก่สิงคโปร์ออกเลี่ยนนะครับลองมากินร้านนี้ดูนะแอดว่าอร่อยดี และเนื้อคือนุ่มมากๆจริงนะครับอย่าลืมมาลองชิมกันนะและอย่าไปผิดร้านนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้าน Tian Tian เปิดเวลา 10 โมงนะครับบ่ายแก่ๆของก็หมดแล้วจ้าร้านต่อไปร้านนี้แอดแนะนำนะครับสั่งมากี่เมนูก็อร่อยเลยนะชื่อว่าร้าน No Signboard แอดตั้งใจมากินปูผัดซอสพริกร้านนี้เลยนะแอดสั่งมาเป็นปูศรีลังกานะครับสั่งมาประมาณ4เมนูนะครับอร่อยทุกเมนูเลยนะเรียกว่าถูกปากเลยนะครับรสชาติเข้มข้นจัดจ้านข้าวผัดก็ผัดมาดีผัดมาถึงนะครับไม่แฉะนะข้าวเป็นเม็ดๆนะครับรสชาติกลมกล่อมกินเปล่าๆก็อร่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูปูผัดซอสพริกกันบ้างต้องบอกว่าตัวซอสไม่เลี่ยนเลยนะครับมีความเค็มนำนะนัวๆกลมกล่อมมันโถทอดก็ทอดมาดีนะครับไม่อมน้ำมันนะผิวนอกกรอบข้างในนุ่มเด้งส่วนเนื้อปูคือสดมากนะครับเนื้อเด้งๆเลยนะหวานๆเลยนะครับข้างในนี่คือเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยเดี๋ยวแอดจะแหวกเนื้อให้ดูนะครับเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้เลยจ้าที่ร้านจะมีถุงมือมาให้ด้วยนะครับเราจะได้กินได้สะดวกแบบนี้นะแล้วปูตัวที่แอดเอามานี่คือไข่เยอะมากเลยยิ่งตรงส่วนที่เป็นกระดองนะครับเป็นก้อนๆเลยนะเอามากินคู่กับตัวซอสพริกนี่อย่างฟินเลยจ้าส่วนตัวหมั่นโถทอดนะครับเราสามารถเอามาจิ้มกับตัวซอสกินได้เลยนะตัวซอสนี่กินเพียวๆก็อร่อยนะครับเอามาราดกับข้าวก็ดีเอาจริงๆนะครับแอดกินคนเดียวเกือบหมดตัวเลยนะอร่อยฟินมากๆและปูคือสดจริงนะครับเขาเลี้ยงไว้เป็นบ่อๆแบบนี้เลยจ้าถ้าใครมาสิงคโปร์ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แอดอยากให้มาลองชิมนะมาดูร้านขนมกันบ้างนะครับร้าน Cedric Grolet เป็นร้านดังจากฝรั่งเศสนะมาเปิดอยู่ที่สิงคโปร์ขนมแต่ละตัวคือน่ากินมากๆเลยนะครับวันนี้แอดมากินเป็นมื้อเช้าตัวขนมเขาก็จะทำใหม่ๆแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะดังนั้นนะครับเวลาที่เราไปกินเนี่ยขนมบางตัวอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับถ้าหมดอ่ะคือหมดเลยวันนี้แอดได้กินคุกกี้ช็อกเยิ้มๆด้วยนะมาดูเมนูแรกกันนะครับคือ French toast นะจะมีเชฟเนี่ยมาใส่ตัวเหมือนครีมวานิลาด้วยตัวผิวด้านนอกจะออกกรอบๆนะครับข้างในจะนุ่มฉ่ำและเขาจะให้ตัวคาราเมลวานิลามาให้ด้วยนะครับเวลากินเนี่ยเราก็ตักกินคู่กันแบบนี้ได้เลยตัวครีมกับขนมปังรสชาติจะไม่ได้หวานมากนะครับดังนั้นใส่ลงไปหน่อยอร่อยเลยแอดจองมาเป็นมื้อเช้าของหวานนะครับเลือกเป็นวอฟเฟิลกับครัวซองนะแล้วก็ได้เครื่องดื่มร้อน1เครื่องดื่มเย็น1ครัวซองข้างนอกเขาจะเป็นแบบกรอบนะครับข้างในจะนุ่มฉ่ำชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยนะครับอร่อยดีนะแอดกินแป๊บเดียวหมดเลยอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นวอฟเฟิลนะเขาจะทำมาเป็นลวดลายดอกไม้แบบนี้นะครับมาพร้อมตัวครีมวานิลานะครับเนื้อจะไม่แน่นนะเนื้อเบาๆส่วนขนาดนี่คือใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวแอดมากินให้ดูนะตัวครีมก็จะไม่ได้ออกหวานมากนะครับเวลาแอดกินนี่ก็จะจิ้มไปแบบนี้เลยนะ ส่วนขนมเขาจะมีโชว์อยู่หน้าเคาน์เตอร์แบบนี้นะครับว่าตอนนี้มีเมนูไหนให้สั่งบ้าง ต้องบอกว่าจริงๆแอดสั่งไปทั้งหมด 4 เมนูเลยนะครับแต่ได้มา 2 เพราะของหมดก่อน เมนูนี้จะเป็น pomelo นะครับหรือส้มโอนะตัวไส้ข้างในเนี่ยเหมือนกินเนื้อส้มโอสดๆเลย อีก 2 เมนูที่ไม่ได้คือเลมอนกับสตรอเบอรี่นะอยากกินมาก ส่วนเมนูนี้ก็จะเป็นเฮเซลนัทนะครับทำออกมาดูดีเลยนะ ถ้าใครจะมาลองชิมนะครับแอดแนะนำว่าให้จองก่อนมากินนะ จะได้นั่งกินแบบสบายๆนะครับ ส่วนเมนูที่ร้านเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ 700ถึง1,000 มาลองชิมกันนะครับ ร้าน Cedric Grolet นะ สาขาสิงคโปร์จ้า เดี๋ยวเรามาดูของหวานกันต่อนะครับ แอดมาอยู่ที่นี่นะ มาที่ร้าน Laderach ต้องบอกว่าเป็นร้านช็อกโกแลตที่แอดชอบมากๆนะครับ ตอนไปเที่ยวสวิตนะ คือกินเกือบทุกวันเลย แต่ละอย่างคือแรงมากๆเลยนะครับ ช็อกโกแลตชิ้นเนี้ยที่แอดเอามานะ ตกชิ้นละเกือบ 800 เลยจ้า ตัวนี้ก็จะประมาณขีดหนึ่งนะครับ เราสามารถบอกเขาได้นะว่าจะเอาขีดหนึ่งครึ่งขีดหรือ 2 ขีด ใกล้ๆกันก็มีร้านช็อกโกแลตอีกร้านหนึ่งด้วยนะครับ แอดมาจัดไอติมนะ เห็นคนเยอะดีนะครับ ก็จะมีช็อกโกแลตให้เลือกหลากหลายแบบนี้นะครับ มีทรงเป็นไข่ลูกโตๆแบบนี้ด้วยนะ น่ากินมากๆ ส่วนแอดก็จัดมาประมาณถุงแบบนี้นะครับ ประมาณพันกว่าๆส่วนไอติมเขาใช้ได้นะครับ มีหลายรสชาติให้เลือกนะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารเช้าสไตล์สิงคโปร์กันบ้าง ร้านนี้เห็นว่าเป็นร้านเก่าแก่นะครับ เปิดมาจะเป็น100 ปีด้วยนะ ที่เห็นอยู่เป็นคายาโทสต์นะครับ ถ้าคิดง่ายๆ ก็จะเป็นขนมปังปิ้งทาสังขยานะครับ แอดสั่งมาทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคายาโทสต์นะ กับไข่ลวก 2 ใบ และแอดก็สั่งเครื่องดื่มนะครับมาคนละแก้วนะครับ 2 ชุดก็จะได้ประมาณนี้นะ ตัวขนมปังนะครับแอดก็สั่งแบบกรอบนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน ส่วนไส้ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไข่ลวกเนี่ยแอดก็จะตอกแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ปรุงด้วยตัวซีอิ๊วนะครับ แล้วก็พริกไทยสักนิดนึง เอามากินเปล่าๆก็ได้นะครับ ส่วนแอดชอบเอาขนมปังเนี่ยมาจิ้มกับไข่แล้วกินนะ แอดว่าแบบนี้ก็นัวอร่อยเพิ่มไปอีก ถ้าใครอยากกินอาหารเช้าสไตล์นี้ก็มาลองร้านนี้ได้นะครับ แต่ก็มีอีกหลายร้านให้เลือกนะ วันกลับนะครับแอดหาอะไรกินง่ายๆใต้โรงแรมนะ เจอร้านอาหารไทยด้วยแหละ ผัดมารสชาติจัดจ้านอร่อยเลยนะครับ เผ็ดคือเผ็ดเลยนะแอดชอบนะครับกะเพรามีทั้งหมูเนื้อทะเลนะครับแอดสั่งมาเป็นกะเพราเนื้อกับไข่ดาว จานหนึ่งก็จะตกประมาณ 200-250 นะครับเผื่อใครมาเที่ยวหลายวันนะอยากกินกะเพรานะครับร้านนี้อร่อยนะแนะนำส่วนร้านอื่นๆนะครับแอดเคยรวมรีวิวไว้หลายร้านเลยนะ เดี๋ยวยังไงแอดเมนไว้ให้นะครับวันนี้สวัสดีครับ